もしもしสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม The Baby in Yellow นั่นเองนะคะ วันนี้พี่กิ๊ฟก็มาเล่นเกมที่นิวคุงแนะนำมาให้เล่นตั้งแต่เมื่อ สองสาม วันที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าพอดีเพิ่งจะตัดสินใจได้ ก็อย่างที่หน้าปกขึ้นนะคะ มันดูจะเป็นเกมหลอนๆนะ แต่นิวคุงแนะนำมาว่าเกมนี้ไม่ได้น่ากลัวมากหรอกนะคะ มันค่อนข้างจะแค่หลอนๆนิดหน่อยอะลองมาเล่นดูนะอะไรเงี้ยเขาแนะนำมาแค่นี้ค่ะ เข้ามาถึงนะคะ เกมมันก็ขึ้น chapter one อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เข้ามาหน้าเกมเลยแบบไม่ให้เราตั้งตัวเลยค่ะคิดว่าโหเอาเอางี้เลยเหรอไม่ได้เตรียมใจเลยนะ ไม่ต้องกดเข้าหน้าเกมด้วยนะแล้วแล้วเราเข้ามา ก็แบบเหมือนเราแบบเข้าประตูมาค่ะ แล้วเราก็เจอตุ๊กตาลูกเทพใช่ไหม ใช่ไหม แล้ว ขอเดาว่านั่นจะต้องเป็นตุ๊กตาลูกเทพแล้วก็แบบ มีผีสิงอะไรอย่างงี้แน่เลยค่ะ มันดูน่ากลัวอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะอ่ะโอเค อ่าเราเราลองเดลองหลบไปข้างๆดูดีไหม เอ้ยมีมีห้องดูด้วย เฮ้ย อ๋อ ทำไมนะ ทำไมมันหันคอมามองเราได้อะ เราคิดเองปะ มองจริงๆด้วยอะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมองได้อะ ฮะ อย่ามองแบบนั้นสิ ขยับตัวได้เหรอ เอ้าไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตุ๊กตาลูกเทพเหรอ เอ๊ะคนเหรอ น้อง น้องมีเปลือกตาชั้นนอกไหมน้องไม่น้องตาน่ากลัวจังเลยอะน้องหนู ปิดประตูด้วยโอ้ยโอ้ยเสียงประตูแม่งหลอน <laughs> เราไม่ได้คือพี่กิ๊บไม่ได้เล่นเกมสยองขวัญมานานแล้วนะคะ ลาก่อน อีหนู ให้ตายเถอะถ้าเราเดินไปคลิกน้องเลยจะเป็นอ๋อ มีขวดนมด้วยอ่ะเราต้องเก็บเอามาให้ เอาไปเอาไปให้น้องเอาให้น้อง น้องพี่เอาขวดนมมาให้แล้ว ต้องปิดไฟไหม เราควรปิดไฟไหม ปิดประตูอ่ะ อีหนู ให้แล้วอย่าดื้อ น้องน้องก็เสียงน่ารักดีนะ ถ้าอยู่ข้างหลังเนี่ย อุ้ยอุ้ยดูท่าดูท่ามองเลยสิน่ากลัวจังเลยอ่ะอ่า โอ้ยเฮ้ย วาย ทำไมน้อง น้องน่ากลัว เดินน้องก็อย่าเข้ามาใกล้ได้ไหมแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นเกมแนวยังไงนะคะแต่ว่า จะลองเลี้ยงดีๆแล้วกันนะคะ เออแล้วเราจะเปิดประตูยังไงเออเอ้ย วายคอคอคอน่ากลัวจังน่ากลัว นอนได้ไหมลูกอ่ะนอน อ่า <laughs> นอนเดี๋ยวก่อนนะนี่คืออะไรต้องให้แม่กล่อมนอนไหมหรือเราเป็นแม่เราเปล่า ห้องนี้ห้องเด็กหรือเปล่าอ๋อนี่ห้องเด็กหวังว่าน้องคงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เออ เออ โอเค ถือว่านอนได้ยังอ่ะลูกเอ้ย เราคงต้องนอนได้นะถึงเวลาที่เรานอนแล้วนอนอ๋อเดี๋ยวนะมันมีข้อความที่ซ้ายบนนี่นะพอดีโปรแกรมอ่านมันบังอยู่นิดนึงอะค่ะ อันนี้พี่ก็ลืมแปลด้วยสิเขาบอกว่าให้พาน้องไปที่ห้องน้ำ น้อง น่ากลัวชะมัดมานี่ลูกอ่ะโอเคเปิดไฟก่อนนะ วิ วางไว้เนี่ย วางเนี่ยนะลูก โอเค เฮ้ย ไม่หนูว้างมาอยู่เนี่ย ว้างมาอยู่นี่ได้ไงอะ อันนี้รู้สึกว่าให้ให้พาลูกไปที่เตียงนอนเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปปิดไฟก่อนแล้วกันนะคะปิดไฟ ปิดไฟห้องน้ำเปิดไม่ได้ จะได้ประหยัดไฟนะโอเคอ่ะลูกอุ้ยอย่าเวลาอุ้มอย่าเด้งขึ้นนะนี่มันน่ากลัวรู้ไหม อ่ะไปนอน โอเค แล้วก็ปิดไฟในห้องนอน ปึ๊บโอเคปิดประตู โอเคแล้วเราก็ไปดูทีวีที่โซฟา โอเค โอเค เสร็จแล้ว ดูดู โอ้ลูกร้องลูกร้อง ว้าวว้าวอย่าร้องนะ เรายังเดินไม่ถึงเลยนะ เรายังเดินไม่ถึงเลยใครเปิดเฮ้ย เฮ้ย ไม่อยู่อ่ะเฮ้ย ไปไหนอ่ะ เอ่อข้อความมาขึ้นว่าพาลูกไปที่เตียงนะคะ แต่ว่า ลูกเราอยู่ไหนอะ ลูก หนูน้อย เฮ้ย แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าเมื่อกี้เราเดินออกมาแล้วเราไปที่ เราเราเราเดินมาแล้วเราไม่เห็นนี่ เอ่อ อ่าเว้ย นี่ยิ้มเหรอ ยิ้ม น่ากลัวจังเลย อย่ายิ้มได้ไหมคะ อย่ายิ้มได้ไหมคะลูก ดูหน้าน้องสิ และเกมนี้นะมันบังคับให้เล่นเต็มจอด้วยอะ อ่ะปิดไฟอีกรอบใช่ไหม ปิดไฟ ปิดประตู โอเค กลับไปดูที่ ทำไมอะ หนูอย่าเปิดประตูสิลูก นอนนะ ถึงแม้หนูจะไม่มีเปลือกตาก็ตาม นอนนะลูกนะ ไม่สนละเราดูโซฟาเราดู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 ทีวีที่โซฟาเราดีกว่านะ chapter สองเหรอ เฮ้ มันเป็นเกมยาวเหรอ เอ๊ะ เขาบอกว่าให้ไปหา เอ่อ เอาหยิบหยิบนมนะคะ ในตู้เย็น อ่ะ ก็คือ อุ้ย ทำไมไฟดับอ่ะ น้องมายังไงตอนแรกน้องไม่อยู่ไม่ใช่หรอ โอเคได้เวลาดื่มนมนะคะ เอาละได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนะ กินนมแล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อม เออเนี่ยหน้าปกติน้องจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ยิ้มอ่ะ แล้วหน้ายิ้มไม่ยังหลอนอ่ะ อ่ะน้องนั่งอย่างนี้นี่ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนผ้าอ้อมแป๊บนึง มา อุ้ยผ้าอ้อม ผ้าอ้อมไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอย่า no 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 อย่าผ้าอ้อมบ้าหาย คือเมื่อกี้ถือผ้าอ้อมอยู่นี่ เอ๊ะ หนูเอาผ้าอ้อมไปไหน ออกมานะผ้าอ้อมไปไหน <laughs> นี่เลยโยนทิ้งแม่งไม่นะ ต้องไป resave เหรอ เอ๊ะโหดร้ายที่สุดเลยอะ ผ้าอ้อมหายไปได้ไงอะ รู้แหละ น้อยแน่ เอาผ้าอ้อมไปไหนหึดื้อเหรอ ดื้อ ดื้ออยู่ในนั้นเลย อยู่ในนั้น ดื้ออยู่ในนั้นไป อุ๊ย ไปแล้วนั่งดูชิวๆดีกว่านั่งดูทีวี ต้องไปรีเกมมาใหม่อ่ะ แล้วคือมันไม่มี save อ่ะมันต้องปิดเกมแล้วเปิดใหม่อ่ะ โอเค กลับมาใหม่กันใน chapter ที่สองอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้อย่าทำผ้าอ้อมแม่หายอีกนะลูก เข้าใจไหม อ่ะ เอาไป โอเค เดี๋ยวหยิบผ้าอ้อมมาก่อนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวผ้าอ้อมหายเข้าใจไหมโอเค อ่า เห็นว่าต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมเนาะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนข้างในก็ได้ มันเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้มั้งใช่ปะ เอาไม่ได้เหรอ ถ้าอย่างนั้น เอ่อ แน่ใจนะว่าอยู่ตรงนี้เราจะไม่ ไม่ทำผ้าอ้อมหายอ่ะ โอเค ไว้ตรงนี้แล้วก็ได้ ถือว่าถือว่าไว้ห้องน้ำแล้วเนาะ โอเค เฮ้ย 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 อีหยังเนี่ย เอ๊ะ มันเขียนว่าจับผ้าอ้อมอะหรือว่าเราต้องไปตามหาผ้าอ้อม มันอาจจะซ่อนอยู่ในบ้าน หรือผ้าอ้อมอยู่ข้างบน มันบินเหรอ เพราะผ้าอ้อมบินบินหนีได้ ผ้าอ้อมอยู่นี่หรือเปล่า โอ๊ะ แสดงว่าเมื่อกี้เราไม่ได้บั๊ก ผ้าอ้อมหายแต่ว่าผ้าอ้อมมันบินหลุดไปจากมือเรา โอม แม่มาแล้วลูก ผ้าอ้อมหนูบินได้ด้วยนะลูกนะ หนูเล่นอะไร เล่นอะไรแกล้งแม่เหรอฮะฮะ ฮะ อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย มันตกใจนะรู้เปล่าอย่าปิดไฟดิ อุ้ย อินิกนี่มันลูกซาตานนะชัด อุ้มทีนึงก็กระชากขึ้นมาเลยนะเนี่ยไป นอน วันนี้จะโดนแกล้งอะไรกันเนี่ย หน้าตาโน้ไปก็หลนแล้วฉันไม่เล่นตอนก่อนนอนเนี่ยนะ ตายแล้ว โอเค โซฟาโซฟา นั่งดูทีวีที่โซฟา ฮ่า chapter สามแล้ว คราวนี้ผ้าอ้อมจะปลิวไหมโอเคตอนนี้น้องไม่อยู่นี้นะคะเอ่อให้ไปที่ ฮะ chapter สามมาคือดูทีวีที่โซฟาได้เลยเหรอ อ่ะอ้าวอ้าว อ้าว พอกำลังจะนั่ง ลูกก็ร้องเฉยเลยเขาบอกว่าให้ขึ้นไป หาลูกที่ชั้นบนนะคะแล้วก็ เอ่อ turn off light เอาให้ปิดไฟ โอ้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  ฮ่าอย่าร้องได้ไหมลูก โอเคเงียบแล้วนะนอนได้เลย นอนดินอนนอน ปิดไฟแล้วนะ ปิดประตู อ๋อ เออ เขาบอกให้เราหาของกินแล้วก็ไอ้ข้อต่อมานี่คือ เออให้ให้ให้เอาเด็กไปที่ monster ยู monster เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะสังหรณ์ไม่ดีเลย เขา อะไรอะไรอ่ะเออ ให้ให้ ให้ให้ให้เอาให้เอา อะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเปิดเปิดเปิดประตูไม่ออก เอ๊ะมันเปิดประตูไม่ออกนะ เหยียบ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 ได้แฮะ มีมีเสียงอะไรปะ โอ้ นะ นานี้ ถ้าเป็นชีวิตจริง ไม่อยู่แล้วในบ้านนี้ตั้งแต่เข้าประตูมาแล้วเห็นหน้าเด็กแล้วแต่ว่า ฉันไม่อยากเข้าไปอ่ะไม่เข้าไปไม่ได้เหรอ เออ อ๋อ นึกว่าเป็นทางเดินยาวไม่สิ้นสุดสิ โอ๊ย ทำไมหน้าหนูเหมือนเอเลี่ยนเลย โอ๊ย อ่ะอันนี้นี่ขวดนม เขาบอกว่าให้เอา อ๋อให้ให้ตรงนี้ อ๋อ อ๋อต่อไปให้พา ให้พาน้อง <laughs> ฮะ เออพาน้องไปที่โต๊ะ โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อม แล้วก็หยิบผ้าอ้อมใหม่อย่าปิวหายอีกนะ หนูคะ รู้ไหมว่าไม่ควรเล่นแบบนั้นน่ะอ่ะนี่จ้ะ อันนี้ อ่ะ ลงมาเถอะลูก <laughs> เอ่อดูที่ด้านบนเขาเขียนว่า อะไรให้ให้ใช้ยัน ยันของพ่อแม่ค่ะที่วางอยู่ชั้นบนในห้องพ่อแม่ เออ รู้สึกว่าจะให้ให้ไปหยิบยันนะคะ ลูกเราน่าจะเป็นซาตานแล้วละนะ ให้ไปหยิบยันที่ชั้นบนนะคะ น่าจะอันนี้แน่เลยเนี่ย โอ้โหตอนแรกเรานึกว่าเครื่องเกม กลับสู่ความสงบ โอ้ยลูกๆเดี๋ยวหล่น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  โอ้โหหน้าจ่อยเชียว อ่าเปลี่ยนนะเป็นผ้าอ้อมนะ อ่าโอเอโอเอโอเอนะลูกนะ ตัวหนังสือมันยังอยู่เลย บ้านเราก็มีหมอกควันเอาจริงๆนะไม่น่าใช่ ทำไมฉันต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ก่อนนอนนะ คือเกมมันก็ไม่ได้น่ากลัวแบบมีจัมป์สแกร์ตุ้งแช่ตุ้งแช่หรอกนะแต่ว่าอาจจะเพราะเราห่างเกมแนวนี้ไปนานหรือเปล่านะ อืมหรือเราอาจจะไม่ถูกโฉลกกับ อะไรแบบนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย What? ฮะ เออ อะ ฮะ อะจะจะจบแล้วเหรอ คือ เอ่อ ก็ เอาอาจจะบรรยายยังไงดีนะ มันก็รู้สึกโล่งนะคะ เพราะว่าในที่สุดก็จบแล้ว จริงๆถามว่าขนลุกไหมขนลุกมากเลยนะคะ คือไม่ไม่โอเคกับอะไรของเด็กทารกแบบนี้นะคะ แล้วก็ดวงตาที่เปิดโพงแบบไม่มีเรียกอะไรนะ ไม่มีเปลือกตานะคะ <laughs> ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เอ่อ แล้วก็ บรรยากาศ อาจจะเป็นเพราะว่ามันคือความกลัวเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะคะ ไม่ได้แบบ เออเป็นฉากมืดหรือหลอนอะไรเงี้ย คือเขาเล่นกับเด็กทารกไง เนื่องจากเด็กทารกเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็นั่นแหละ ก็เล่นกับมุกไงเห็นว่าเกมนี้สร้างภายในไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ ก็เสร็จไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไม่ได้เล่นเกมสยองขวัญมานานแล้วรู้สึกฝืดแล้วก็ตึงมือมากเลยค่ะ ตอนเล่น Home Sweet Home ก็ให้พี่นกเล่นให้ใช่ไหมไม่ได้เล่นเองอะก็ <laughs> โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าน้องๆอยากให้เล่นอีกก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่กิ๊ฟได้นะคะ ถ้ายอดวิวไม่ดีไลค์ไม่เยอะก็คงแบบคงไม่อยากจะทรมานตัวเองอะเนาะก็ถ้าอยากให้เล่นอีกก็ช่วยๆกันกดแล้วกันนะคะ อุตส่าห์ยอมทรมานตัวเองเลยเนี่ย คืออาจจะเห็นว่าตาหลับตาคือพี่อาจจะแบบหลับตาตลอดเลย คือไม่ใช่อะไรนะคะ มันพอมันกลัวแล้วตามันจะหยีๆเองแล้วอาจจะเป็นเพราะว่านี่มันจะเช้ามันเช้าแล้วค่ะยังไม่ได้นอนนะคะ มาเล่นเกมนี้ก่อนนอน นะ ก็เลยแบบดีลีตาตาตีตีเพราะอาจจะแบบหนังตาหย่อนแล้วนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ